สวัสดีครับผม นี่ครับ พี ซี นะครับผม ตักน้ำออกนะครับผม ก่อนที่เราจะขุดสระ น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มีอะไรอยู่ในน้ำไหมครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีปลาขึ้นมาหรือเปล่าครับ ดูครับผม เรากำลังวิทน้ำออกจาก สระน้ำนะครับผม โอ้โห โอ้โหครับ พี ซี หกสิบนะครับผม รุ่นหกครับผมตัวเนี้ย ใช่ไหม อุ้ยเหมือนมีปลานะครับผม
อาบุญจาไตรมา
นี่ นะครับผมตักน้ำจนหมดเลยครับ อืม อันนี้การวิดวิดน้ำออกจากบ่อนะครับผม ก่อนที่เราจะขุด สระนะครับ เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนไทยครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม